สวัสดีครับ เกษตร สุดใจมาอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ปีนี้กสิมามื้อนี้สิพามาเบิ่ง การเลี้ยงปลานิลในบ่อบ่อดินนะครับ บ่อดินที่เฮา บ่แม่นบ่แม่นขุดนะครับใช้รถ เกตรถอีแดงน้อยเฮานี่ล่ะเกตขึ้นเป็นบ่อ แล้วก็เลี้ยงปลานิลนะครับ ปลานิลเฮานี่สิเลี้ยงปลานิลพันธุ์ จิรดา บ่แม่นปลานิลหมันครับ รู้สึกว่าปลานิลจิรดาเฮาเลี้ยงนี่ก็ถือว่า โอเคเด้อครับโอเคโอเคบ่แม่นปลานิลหมัน ปลานิลหมันนี่คือเฮาเลี้ยงนี่ มัน สิโตใหญ่ แล้วก็ เว้าเรื่องว่า มัน แพร่พันธุ์เนาะครับเพราะว่าปลานิลหมันนี่เขาสิเจ้าก็สิเฮ็ดหมันมาแล้วนะครับ เฮาปล่อยนี่มันก็สิบ่ออกลูกออกแพร่ หรือว่า ทำพันธุ์ได้เนาะครับคือว่ามันเป็นหมันนะครับ แต่ว่าปลานิลจิรดาเฮานี่ก็ถือว่าเฮามาปล่อยแค่ปีเดียวนี่ก็ถือว่ามันออกลูก ออกลูกแพร่คักครับพี่น้องที่ผมเอามาปล่อยนี่ถือว่าลูกนี่โอ้สุดยอดเลย คันปีต่อไปนี่ถือว่าเฮาบ่ได้ซื้อพันธุ์ปลาล่ะพี่น้อง คือว่าเฮาเอามาปล่อยปีเดียวนี่ถือว่าเลี้ยงเฮาขยายพันธุ์ออกไปได้หลายครับ สังเกตเบิ่งที่ผมเอามาปล่อยแค่ปีเดียวนี่โอ้ลูกหลายพี่น้อง ลูกออกหลายคักเลย ถือว่านี่ลูก เต็มเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องมีระบบน้ำที่ดีเด้อพี่น้อง ผู้ใดคือปล่อยน้ำหรือว่าทำ ทำน้ำให้มันสะอาดหรือว่าเฮาปล่อยน้ำใส่ดูๆนี่มันสิออกแพร่ลูกแพร่พันธุ์ได้ตลอด ตลอดปีเลยพี่น้อง เจ้าของผมนี่ออกลูกออกนี่โอ้ เดี๋ยวนี้นี่แทบสิเต็มบ่อแล้วพี่น้อง ปีหน้านี่ผมคิดว่าสิได้เฮ็ดบ่อเพิ่มออกไปอีกแล้ว สิได้เฮ็ดบ่อออกไปแล้วก็ขยายพ่อพันธุ์แม่ไปแล้วพี่น้อง นี่สมสมมติ สมมติว่าเขาให้บ่อนี่ก็เฮามีน้ำ ถ่ายเทได้สะดวกนี่คือมีน้ำให้ตลอดนี่ก็คือออกลูก ลูกมันนี่สิออกไปตลอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเลี้ยงปลานิลพันธุ์นี้นี่ถือว่าปีต่อไปนี่เฮาสิบ่ได้ซื้อพันธุ์ปลาเลยพี่น้อง ลูกนี่หลายคักพี่น้องมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ ขนาดผมเลี้ยงแบบธรรมชาติที่หัวอาหารผมก็บ่ค่อยได้ให้เพราะมันได้ให้ตั้งแต่พืชเสริม หัวอาหารก็ให้แน่เลย เพราะว่าเราต้องการ save ต้นทุนนะครับ คันผู้ใดมีต้น หรือว่ามีผักนาผักกาดผัก อีหยังที่ว่ากะหล่ำอีหยังนี่มีใบอีหยังนี่คือว่าเฮา มันสิซอยลดต้นทุนลงไปได้เด้พี่น้อง ของผมเดี๋ยวนี้นี่ลูกปลานิลนี่อ่อนซ้อนเลยหลายคัก คิดว่าปีหน้านี่ผมสิบ่ได้ซื้อพันธุ์ปลาดอกพี่น้อง ลูกหลาย แต่ว่าหั้งสิได้เสียเงินขุดบ่อพี่น้อง <laughs> ขุดบ่อครับขุดบ่อปีหน้านี่คิดว่าจะต้องขยายอีกแค่ รู้สึกว่าลูกหลายดีพี่น้องลูกหลายดี เบิ่งเด้อครับพี่น้องเบิ่งเด้อ คันผู้ใดอยากได้พันธุ์ปลาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ผมกะ อีกประมาณเดือนพุ่นละรอเดือนมีนาเมษานี่ผมสิขยายผมสิ แบ่งปันให้ได้ครับผู้ใดอยากได้ลูกปลาพันธุ์ปลามาเอาได้เด้อครับเด้อประมาณเดือนเมษา มีนาเมษานี่ผมสิ ผมสิเอาออกอยู่เพราะว่ามันหลายเกินครับ ผู้ใดอยากได้มาเลยเด้อครับเด้อที่บ้านหนองหาว ตำบลเคียนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละพี่น้อง คันผู้ใดอยากได้พันธุ์ปลาขาย ให้แบบบ่ครับที่บ่ครับอืม ต้องการเท่าไหร่ให้คือ ให้แบบ แบบว่า คนกันเองเลยครับให้แบบไปเลี้ยงกันเองเลย ขันอยากได้มาเลยครับมามา มาเอาได้ จังมาบอกกันตกลงราคากันที่หน้าบ่อเลยครับแถวแถวใกล้ๆเฮานี่ผู้ใดอยากได้เลี้ยงอยากเลี้ยงเด้อครับเด้อ มาเลยครับถือว่าโอเคเลย แพร่พันธุ์ง่าย แล้วก็จะคิดว่ามันสิบ่ใหญ่ครับปีเดียวมันก็ใหญ่แหละแต่แม่พันธุ์ผมมาปล่อยนี่ก็ถือว่าใหญ่ คันเว้าเรื่องว่าคันเฮาสิไปเอาแพหรือแพใส่ทอดขายชูแป้งทอดขายนี่ โอเคปีเดียวนี่ขายได้ครับตัวใหญ่ครับ ขายตัวละสิบบาทยี่สิบบาทนี่ได้สบายครับอย่าคิดว่ามันสิบ่ใหญ่ครับอย่าไปคิดว่าปลานิลน้อยหมูออกลูกไวๆนี่อย่าคิดว่ามันสิใหญ่บ่แม่นครับผมเลี้ยงมาแล้วครับใหญ่คือกันครับ เอาเลี้ยงสองปีนี่แห่งใหญ่ๆคือกันกับพวกปลานิลหมันล่ะพี่น้อง สบายครับ ตอนนี้นี่คิดว่าปีหน้านี่ผมไม่ได้ซื้อดอกผมไม่ได้ซื้อพันธุ์ปลาเลยปีหน้านี่ เอาบ่ของผมนี่ก็พอแล้ว ปลานิลนี่ ออกลูกไวครับ ออกลูกไวคักเลย อ่ะจังไดก็ฝากไว้เด้อครับเด้อเกษตร สุดใจ สีลาดเลาครับ ที่บ้านหนองหาวตำบลแค่แยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วผู้ใดอยาก ได้ลูกปลาพันธุ์ปลานี่คือผมสิจำหน่ายขายก็คือเดือนมีนาเมษาผู้ใดอยากได้นี่ มาเลยครับที่สวนครับบ้านหนองบัวตำบลแค่แยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม จบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ